ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง vazup ครับ ช่องที่พวกเราเนี่ยจะพูดถึงเรื่องราวของหนังกัน และวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงหนังที่มีชื่อว่า Beau is Afraid ครับ ก่อนที่เรานะครับจะมาพูดคุยถึงเรื่องราวของหนังเรื่องนี้กันนะครับ ผมต้องบอกเลยว่ามันเป็นความที่ตื้นตันนะครับเอาจริงๆนะสำหรับใครนะครับที่ชอบหนังของค่าย A24 มาแล้วแล้วก็ผมเชื่อว่าพวกคุณเนี่ยต้องชอบหนังเรื่องนี้เป็นอย่างมากครับ หนังเรื่องนี้นะครับได้ทุนสร้างมากกว่า Everything Everywhere All at Once อีกนะครับ แน่นอนครับว่าผลงานกำกับหนังเรื่องนี้ก็คือคุณอารีเอสเตอร์ครับ ใครนะครับชอบผลงานเขาตั้งแต่ Hereditary แล้วล่ะก็ หรือไม่ก็อาจจะเป็น Midsommar ก็ได้ ถ้าเกิดพวกคุณดูหนังพวกนี้มานะ หนังเรื่องนี้คุณจะถูกใจมากๆครับ ก่อนที่เรานะครับจะมารีวิวกันว่าหลังจากที่ผมไปดูมาในรอบสื่อเนี่ยเป็นยังไง เราจะมาขอพูดคุยเรื่องราวของเกร็ดเล็กๆกันก่อนครับกับหนังเรื่องนี้ อย่างที่ผมบอกไปครับ เรื่องของทุนสร้างเนี่ยแน่นอนว่ามันนำโด่งมาเลยครับจากค่าย A24 แล้วก็คุณอารีเอสเตอร์นะครับยอมรับนะครับว่า Beau is Afraid เนี่ยเป็นภาพยนตร์ที่เป็นตัวตนของเขามากที่สุดครับ หลังจากที่เขาสร้างหนังที่มีชื่อว่า Midsommar ขึ้นมา จนมันนะครับกลายเป็นหนังสยองขวัญไปทั่วโลกเลยนะครับ แต่ทว่าอารีเนี่ยกลับมองว่ามันเป็นเพียงแค่หนังตลกเบาสมอง แต่สำหรับ Beau is Afraid เนี่ยเขากลับมองว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นหนังตลกร้ายที่ชัดเจนมากที่สุดครับ โดยที่เขานะครับให้สัมภาษณ์กับการสร้างหนังเรื่องนี้ว่า เขาต้องการที่จะสร้างสิ่งที่มีความเป็นการ์ตูน มีความเป็นปรัชญา และก็เป็นอะไรที่สามารถปะติดปะต่อกันได้ครับ ที่สำคัญเลยนะ มันต้องฮาอย่างน้อยก็ในความคิดของเขานะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ที่หนังเรื่องนี้น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยเนี่ย หนังเรื่องนี้นั้นมีนักแสดงนำอย่างวาควีนฟีนิกซ์ซึ่งการแสดงของเขาเนี่ยการันตีได้เลยครับ ว่าวาควีนเนี่ยจะทุ่มเทมากแค่ไหน แน่นอนครับว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักวาควีนฟีนิกซ์จากการแสดงจากหนังมากมายเลยใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น Gladiator หรือหนังเรื่องล่าสุดเลย อย่างโจ๊กเกอร์ครับ ที่เขาเนี่ยได้รับรางวัลออสการ์มาด้วยนะครับ แน่นอนครับว่าตัวของวาควีนฟีนิกซ์เอง เขาทุ่มเทการแสดงของเขาเป็นอย่างมากครับ เขาจะอินไปกับบท และเขาจะเป็นนักแสดงคนคนนั้น แต่คุณรู้ไหมครับว่าการแสดงของหนังเรื่องนี้นั้นทำให้เขาเป็นลมกลางกองถ่ายครับ วาควีนเองครับพยายามทำการบ้านอย่างหนัก เพื่อให้เขานั้นถ่ายทอดมิติความกลัวของโบออกมาให้ได้อย่างชัดเจนให้ได้มากที่สุด ทั้งแหกปากตะโกน และก็ยังเล่นฉากสตันเองอีกด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกระโดดทะลุกระจกหล่นจากห้องใต้หลังคา กลิ้งในอ่างน้ำตัวของอาลีนะครับเขาได้กล่าวไว้ว่า ผมว่าถ้าจะไม่ดีแล้วนะครับ เพราะว่าวาควีนฟีนิกซ์ลุกเองไม่ได้ เขาต้องให้ทีมงานน่ะถึงกับพยุงเขาขึ้นมา โดยเรื่องของเรื่องก็คือ เขาเป็นลมไปโดยที่กล้องเนี่ยไม่ได้โฟกัสไปที่เขาด้วยซ้ำตัวของวาควีนเองช่วยต่อบทจนถึงขั้นที่ว่าเขาทนไม่ไหวถึงขั้นเป็นลมไป มันแสดงให้เห็นถึงสปิริตของเขาอย่างแท้จริง นี่คือจุดที่อารีนะครับได้กล่าวไว้กับวาควีนฟีนิกซ์ ตัวของวาควีนเองก็ดันชอบฮะ เพราะว่าวาควีนเองก็ได้ตอบกับเรื่องราวนี้ว่า เขาเนี่ยชอบมากๆ และจะให้เล่นแบบขอไปทีต่อหน้าอาลีเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะอาลีเนี่ยน่าจะสัมผัสได้แน่นอน มันจะดีมากนะครับที่ได้ร่วมงานกับคนที่ใส่ใจในงานมากขนาดนี้ บางครั้งแล้วผมก็สนุกนะไม่ได้เผชิญหน้ากับความลำบากแอสเตอร์เองก็เป็นคนที่มีแรงผลักดันให้คุณเนี่ยไปจนถึงที่สุด และพร้อมที่จะได้รับแรงผลักดันกลับมาเช่นกันทำงานกับเขาเนี่ยมันตื่นเต้นดี นี่คือสิ่งที่วาควินฟีนิกซ์พูดถึงหนังเรื่องนี้ครับ คิดดูนะว่าเขาสนุกกับมันมากแค่ไหนนะครับ ส่วนเรื่องงาน visual เนี่ยก็สบายใจได้ครับ มันน่าตื่นตามากๆครับ มัน peak จนถึงกับขั้นที่แบบ peak สุดๆนะครับ มันพาเราไปถึงโลกจินตนาการที่ไม่สามารถที่จะจินตนาการได้แบบง่ายๆเลยครับ รวมถึงสามารถที่จะเนรมิตโลกให้แบบมีชีวิตชีวาในสไตล์ของความคิดของเขาได้อย่างชัดเจนเลย คืออาลีเรื่องนี้เนี่ยอาลีเก่งมากๆครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ คุณมาติน ผู้กำกับระดับตำนานอย่างฮิวโก้แล้วก็ The Irishman นะครับเขาก็กล่าวชมอาลีเอสเตอร์อีกนะครับ จากเรื่อง Beau is Afraid นี่แหละ ว่าเขาเป็นหนึ่งในคลื่นลูกใหม่ ที่มาแรงที่สุดของโลกภาพยนตร์ หนังเรื่องนี้นะครับโดนใจผมมากๆจริงๆ ตอนที่ผมดูรอบที่ 2 นะ ผมได้สังเกตเห็นว่ามันเต็มไปด้วยศิลปะ และเทคนิคการเล่าเรื่อง ครั้งแรกที่ผมดูนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรด้วยซ้ำไม่มีใครเกริ่นอะไรกับผมเลย ผมประทับใจกับภาษาของภาพยนตร์ที่มันสื่อออกมา มันมีเอกลักษณ์แบบที่ไม่เคยมีมาก่อน มันเป็นหนังที่เดิมพันสูงมากๆ ไม่มีนักทำหนังคนไหนในยุคนี้กล้าทำแบบอารีเลยด้วยซ้ำ และผลที่ได้รับกลับมาก็คือ Beau is Afraid ก็กวาดคำติชมจากสื่อใหญ่มากมายอย่างล้นหลามครับ พวกเขาต่างยกย่องให้ภาพยนตร์ตลกร้ายของ A24 นั้น เป็นเรื่องที่พวกคุณไม่ควรจะพลาด เอาล่ะครับ ทีนี้นะครับ เราจะเข้าสู่เรื่องราวการรีวิวของช่อง vazup กันบ้าง คือหลังจากที่ผมเนี่ยไปดูหนังเรื่องนี้มานะ เอาแบบง่ายๆก่อนเลยนะครับ คือตั้งแต่เริ่มมาเนี่ย คุณจะคาดเดาไม่ถูกเลยครับว่า หนังเรื่องนี้เนี่ยจะพาคุณไปตั้งแต่จุดที่เป็นต้นกำเนิดจริงๆ ต้นกำเนิดที่เป็นแบบต้นกำเนิดอะแล้วธีมภายในเรื่องทั้งหมดนะครับ ผมแนะนำก่อนเลยว่าทุกๆคนนะครับ ควรจะถอดสมองแล้วไปดูก่อนเลยทำไมผมถึงพูดว่าถอดสมอง คุณอย่าได้คิดนะครับว่าคุณจะรู้ทันหนังเรื่องนี้ เป็นไปไม่ได้เลยครับ สิ่งที่คุณคิดเนี่ย มันจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด และสิ่งที่คุณหวัง มันจะไม่ใช่สิ่งที่คุณหวังครับ เพราะว่าผมลองมาแล้วครับ ผมคิดว่าผมเนี่ยรู้ทันหนังเรื่องนี้นะ ผมเดาว่ามันเกิดแบบนี้แน่นอน แต่สรุปมันไม่ใช่เลยครับ มันไม่ใช่แม้แต่สักนิดเดียว มันเป็นอะไรที่คุณไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่า หนังเรื่องนี้จะไปในทางทิศทางไหน แต่ถามเรื่องความมันความสนุก ผมบอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรๆครับ ในระหว่างนั้นเนี่ย คุณจะพบกับฉากมันๆมากมายเลย ฉากระทึก ฉากอะไรต่างๆ นานาชนิด คุณจะได้เห็นมันครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผู้กำกับเนี่ยทำออกมาได้ดีโคตรๆเลย อันนี้คือต้องยอมรับเขาจริงๆนะฮะ คือมันเป็นหนังที่ อินดี้อ่ะ อินดี้มากๆอ่ะ แต่ถ้าคุณถามผมว่าผมเข้าใจหนังเรื่องนี้ไหม ตอบตามตรงเลยนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยัง <laughs> แต่ถามว่ามันมีปรัชญาอยู่ภายในไหมคือมีเห็นได้ชัดด้วยพวกคุณต้องเข้าไปใส่ใจมันและคุณต้องใส่ใจมันให้มากๆด้วยครับคุณถึงจะเข้าใจว่าหนังพยายามจะสื่ออะไรแต่ในที่นี้เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเข้าใจมันจริงๆอ่ะคุณเข้าใจไหมมันเป็นความเข้าใจที่แบบคุณจะไม่เข้าใจ <laughs> พูดไปแบบนี้มันก็อาจจะงงๆอะเนาะเพราะว่าคุณต้องไปดูเองจริงๆแต่ถามเรื่องตลกร้ายไหม คือในบางฉากเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ควรจะขำอะแต่เราโคตรขำอะคือเราขำนะบางทีตอนที่ผมนั่งไปดูในรอบสื่อนะครับจะมีคนที่แบบขำแบบลั่นมากๆแล้วที่เขาไม่ได้ตั้งใจอะเพราะว่าตัวของเขาเองน่าจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเป็นฉากที่ตลกมากขนาดนั้นขนาดตัวผมเองยังมีเลยครับหนังเรื่องนี้เนี่ยมันตลกร้ายมากๆนะครับส่วนไฮไลท์ที่ผมอยากจะบอกกับทุกๆคนว่า มันควรไปดูเนี่ยคือคุณเชื่อไหมว่ามันจะมีหนังสักกี่เรื่องครับที่พอเราดูจบเนี่ยมันจะมีพวกตัวหนังสือเกี่ยวกับทีมงานที่สร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาใช่ไหมคุณรู้ไหมว่าผมดูจนจบอะแบบที่หลายๆคนเนี่ยนั่งดูกันจนจบอะฮะและไม่คาดคิดว่ามันจบแล้วอะ มันมีหนังไม่กี่เรื่องนะครับที่สามารถนั่งทำให้เราเนี่ยรอได้ถึงตรงนั้นน่ะและไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตกลงแล้วหนังมันจบจริงๆเหรอแต่หนังเรื่องนี้ทำได้ครับทำได้แบบไม่น่าเชื่อ คือมันดีขนาดนั้นจริงๆนะ และถ้าถามว่าหลังจากที่ไปดูมาเนี่ยผมได้อะไรจากหนังเรื่องนี้ส่วนตัวเลยนะครับผมได้ความบ้าของผู้กำกับฮะเอาจริงเลยคือเอาจริงๆเลยนะครับผมไม่คิดว่าจะมีใครกล้าทำหนังแบบนี้ขึ้นมาเลยด้วยซ้ำครับคือในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะคือต้องบอกว่ามันดีมันดีแบบมันดีมากๆเลยอะ และก็เป็นหนังที่คุณไม่ควรจะพลาดมากๆเลยครับมันเป็นหนังที่คุณควรจะต้องไปดูแล้วช่วยกลับมาบอกผมด้วยครับว่าคุณรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้นะครับเราอยากจะให้ทุกๆคนที่ไปดูมาเนี่ยมาพูดคุยกันในคลิปนี้ครับว่าหลังจากที่พวกคุณไปดูมาเนี่ยพวกคุณรู้สึกยังไงนะครับแล้วก็อยากจะให้พวกคุณเนี่ยมาพูดคุยกันนะฮะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยออกมาในทางทิศทางไหน แต่ ไม่ว่ายังไงเลยนะครับหนังเรื่องนี้ทางช่อง vazup ของเราเนี่ยขอให้คะแนนไปที่ 9 ครับคะแนนนี้มาจากอะไรบ้างแน่นอนครับวิชวลและก็แน่นอนครับว่าความบ้าของการสร้างหนังเรื่องนี้ความตลกร้ายทุกๆอย่างครับผมให้ 9 แต่ทำไมอีก1คะแนนผมไม่ได้ให้คุณรู้ไหม จนกว่าที่ผมนะครับจะรู้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องการที่จะสื่ออะไรและในแต่ละฉากเนี่ยมีความหมายอะไรยังไงอีก1คะแนนผมมาให้แน่นอนผมอาจจะเป็นคนโง่ที่ยังไม่รู้เรื่อง <laughs> สำหรับหลายๆคนเนี่ยบางช่องเขาอาจจะรู้ไปแล้วนะครับแต่สำหรับผมนะฮะผมยังไขไม่ออกเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากวันที่ 25 นะหนังออกผมไปเบิ้ลแน่นอนแล้วก็สำหรับใครนะครับที่จะไปดูเหมือนกันเตรียมตัวได้เลยครับแล้วเราไปเจอกันที่โรงดีกว่ากับ Beau is Afraid วันที่ 25 นี้ครับทั้งนี้ทั้งนั้นเลยนะครับผมหวังว่า คลิปนี้นะครับเพื่อนๆจะชอบกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกลับมาคอมเมนต์นะครับว่า Beau is Afraid เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนั้นนะครับและแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกัน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub คนละครั้งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป กดแชร์เพื่อเพื่อนๆทุกคนครับได้มาดูด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ